สวัสดีครับ บอกกับช่องบ่าวยงครับ มื้อนี้รับจ้างครับย้ายรถนะครับ พร้อมซื้อหลี เพิ่น ให้มาย้ายรถให้ ไปอำเภอสิรินธรครับ
ต้องเฮ็ดครับ
บ้านซ่องเม็ก บ้านซ่องเม็กเลยเด้อเนาะ
บ่
เพิ่นสิไปเกี่ยวทางพุ่นนะครับบ้านเพิ่นอยู่พุ่น
บ้านหินสูง บ้านเพิ่น
รับจ้างย้ายครับ
เพิ่นสิไปเกี่ยวอยู่เกี่ยวอยู่ฝั่งพู้น
ย้ายเบิดทุกอย่างผู้ใดล่ะผู้ใดจ้างก็ย้าย ไกลไกลไปเบิดครับ ว่าแต่บวก ผู้ใดมีรถให้ย้ายไกลไกล ลองสอบถามเขามาเบิ่งราคานะครับ คุยกันได้ ตัวนี้ก็บ่แพงนะครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเขาเบิ่งครับผม สวัสดีครับ
ตลาดขึ้นวิทย์อยู่